ถามว่ามุมไหนเยอะกว่าเป็นไปได้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าคือกลยุทธ์ตัวเลขตัว SET Index ที่เด้งขึ้นมาเนี่ยยังไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นกรอบของขาลงถ้าหากว่าวันนี้มีการเด้งเนี่ยจะมี resistance ย่อยนะครับที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดจุดหกสอง แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ระวังว่าถ้ามันเป็นขาลงไป new low เนี่ยมันได้แค่นี้ก็คือไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เหมือนเดิมเนี่ยมันยังมีสิทธิ์ลงไป
ครับ
new low แต่ลงไป new low แล้วเดี๋ยวเรารอซื้อรอซื้อแต่ว่ามันยังกว้างอยู่นะครับการเกิน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ยจะกลับมาเป็นกลางมันเป็น normal มากนะครับแล้วก็เป็น formal ด้วยนะครับการเกิน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก เนี่ยมันไกลไปแล้วนะครับแต่ก็คาดหวังไป หนึ่งพันหกร้อยสิบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะสังเกตก่อนก็คือหนึ่งทำแม่งทำแม่งนะเกิน
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สอง
อืม
มันเริ่มทำแม่งมากกว่านั้นคือเกิน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก อันเนี้ยอาจจะต้องพยายาม selective ตอนอ่อนตัวแล้วเพราะว่าการรอเกิน
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก เนี่ยมันไกล นะครับมันไกลในสายตาผมแต่บางคนบอกว่านิดเดียวเพราะอะไรเพราะใน
อืม
daily chart เนี่ยเนี่ยมันนิดเดียวนะครับสำหรับระยะกลางแล้วมันน้อยนะฮะแต่ว่าถามว่าทำไมเราถึงบอกว่ามันไกลที่เราเทียบกับการไกลเพราะว่าถ้าเรารอเกิน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก แล้วซื้อมาเดี๋ยวก็ หนึ่งพันหกร้อยสิบ กว่าละ
ครับ
นะครับมันมันนิดเดียวนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยรอตรงนั้นไม่ได้แต่การรอตรงนั้นไม่ได้มันก็ซื้อเอ่อมันก็ไม่สามารถซื้อความเสี่ยงที่มันอาจจะเป็นการ เอ่อเด้งแล้วเด้งไม่จริงนะครับแล้วก็เด้งไม่ถึงขาขึ้นนะครับไปที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เสร็จแล้วลงเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นดาบสองคมนะครับแต่โดยคร่าวๆแล้วมันมีความเป็นไปได้ว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับว่า SET Index เนี่ยไม่ผ่าน ห้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วเริ่มถอยลงมานะครับ
อืม
โดยให้เราสังเกตดาวโจนส์ฟิวเจอร์ครับ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ย
ครับ
คือดาวโจนส์ฟิวเจอร์เกินหัวเก่าเนี่ยตรงนี้นะครับ ก็ยังมีหัวตรงนี้นะครับที่ยังเป็น แสดงความเป็น negative อยู่ แต่ปัญหาคือถ้าดาวโจนส์ฟิวเจอร์ถึงหัวเก่าเนี่ยมันจะไปช่วยให้เซ็ตเราดีเกินดีเกินคาดเนี่ยแล้วก็อาจจะ
ครับ
มีโอกาสไป หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยให้ดูดาวโจนส์ว่าแต่สรุปว่าดาวโจนส์ลบเนี่ยมันจะอยู่ในทางของของของช่วงนี้นะดาวโจนส์ลบลงมาจน สามหมื่นสี่ร้อย เนี่ยมันจะมันจะช่วยเพิ่มป๊อปนะหรือ สามหมื่นสามร้อย เนี่ยเพิ่มป๊อปของการ set ของ SET เนี่ยที่จะลง new low ก่อน
ครับ
นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเอาบ้านเราเป็นหลักเลยแล้วกันว่า SET Index นะครับอีกครั้งนะครับทวนครั้งที่สาม ถ้าหากว่ามันไม่เกิน หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คือให้ระวังยังจะลงต่อต่อเนื่องนะฮะไปที่ new low ก่อน แต่ถ้าวันเนี้ยเกิน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยก็ยังไม่ชัดแต่ว่าถ้าเกิน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย มันจะเริ่มทำแม่งทำแม่งละ นะครับให้เราเข้าไปเสียบซื้อลองดูแล้วเสร็จแล้วไม่ไปแล้วค่อยขายกลับเผื่อว่าเราจะต้องไม่ต้องซื้อเกิน
อืม ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ
อืม
อีกครั้งนะครับครั้งที่สี่เกิน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยจะเริ่มกลับมาทำแม่งทำแม่งเกิน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ยจะกลับมาเป็นกลางเกิน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก
ครับ
ถึงกลับมาเป็น positive สั้น นะครับซึ่งมันไกลไปนะครับแต่ถ้าลงเนี่ยกลยุทธ์ลงคือไม่ชัดเรื่องซื้อ
อืม
นะครับลงถือไม่ชัดลงถือเดียวเพราะอย่างยิ่งถ้าเห็นหนึ่งห้าห้าสี่เนี่ย
ครับ
ก็อาจจะเห็นเอ่อ เอ่อ หนึ่งห้าสี่เจ็ด
ครับ
นะฮะแล้วค่อยว่ากันถามว่าเอ่อขณะที่มันยังไม่เกินหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์เนี่ยถ้ามันลงมาหนึ่งห้าสี่เจ็ดนะฮะหรือว่ายังลงมาแบบลูกผีลูกคนยังไม่รู้อะไรเลยเนี่ยวิธีการโดยหลักการใหญ่คือ wait and see นะครับ คือ wait and see วิธีการลุกก็คือเกิน
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก แล้วพยายามลุกดู อ่าตัวเลขนี้นะคุณเอกยาคือที่บอกว่ามันอาจจะไม่ลงคือเกิน
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับหรือว่าเกินไปบ้างแล้วอ่อนตัวก็พยายามลุกดูนะครับเสร็จแล้วทำ stop loss เอาเพราะว่าเกิน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก
อืม
มันไกลไปแต่ว่าสมมุติว่ามันไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เลย นะครับหกสิบสอง เลยแล้วลงมาเรื่อยๆเนี่ยถามว่าโดยหลักการเป็นยังไงโดยหลักการคือ wait and see แต่ถ้าเกิดจะเสียบ จะเสียบชิงเสียบนะครับเอ่อซึ่งมีความเสี่ยงเนี่ย เอ่อโดยหลักการเนี่ยก็คือเข้าไปเล่นรายตัวมันจะผมจะเตรียมไว้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเซ็ตเนี่ยยังลงอยู่เนี่ยเราจะเสี่ยงเสี่ยงเลือกตัวไหนได้ได้แก่ ถ้าพูดเลยก็คือกลุ่ม transportation บางตัวพวกแกงนะครับฟู้ดก็เป็นพวกยานะครับแล้วก็พวกตู้นะครับแล้วก็ตัวพลังงานก็เป็นตัวหรือนะกับขนมนะฮะขนมปักกิมหรือว่าประมาณนี้ครับนะคือเราเลือกเสียบเป็นตัวตัวไปกันเหนียวไว้ แต่โดยหลักการถ้ายังไม่เกินหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์
อืม
หนึ่งห้าเจ็ดหกเนี่ยให้ wait and see ครับคุณอภิญญามีอะไรเพิ่มนะ
ครับ อ่าคือคือฟังดูก็คือให้ฟิลเตอร์ไว้ที่หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดหกถ้าผ่านเนี่ยแปลว่าแนวโน้มอาจจะไม่ใช่ ลงอย่างที่เราคิดละแปลว่ามันอาจจะดีกว่าที่เราคิดก็หาตัวเล่นผมผมสรุปอย่างนี้ได้ใช่ไหมแต่ถ้าไม่ผ่าน
ได้ฮะได้เพียงแต่ว่า
ถ้าไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านรอถูกไหมถ้าไม่ผ่านรอ
ใช่ครับเพียงเพียงแต่ว่าเอ่อสมมุติว่ามันมันเกิน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก เนี่ยเอ่อมันก็อาจจะยังไม่ใช่บูนะฮะมันก็คือ
อ่า
หนึ่งพันหกร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ แล้วลง
อืม
แล้วภาพของการลงก็ยังอาจจะลงนิวโลอยู่ดีนะฮะ
ครับ ครับครับ
แต่แต่เราค่อยไปว่ากันเพียงแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยที่เราลุ้นที่จะลงนิวโลมันยังเป็นไปได้อยู่ยกเว้น เกินหนึ่งห้าเจ็ดหกอาจจะเริ่มเป็นกลางแล้วครับผม
ครับ